ก็ สวัสดีค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มันคือกวน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตคือ
เอามาโชว์ดิมันเป็นเหล่าอะไร
มันมีแบบ เราคือ
เหล่า
เรา
กัปตันกัปตันอเมริกานะ
แบบนั้น ใช่แล้วมัน
ก็คือจะเป็น
มันเตรียมได้
เขาเขียนว่าอะไร
อีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อะไรนะลาแกะให้ดูดิ มันก็จะเป็นเหล่านักฮีโร่นะคะ
มีโรคแข็งแกร่งให้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ฮีโร่แข็งแกร่ง แกะได้ไหม แม่ช่วยไหม
ไม่ต้องหรอกนี่ไง แม่ใหญ่
อือฮึ
หักไปเลย นี่ไงแม่
ไหนดูดิ
นี่มันออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ช่วยมา
นี่มันเป็นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วย เอาดึงออกมา มองไม่เห็น
ได้แล้วบอกแล้วค่ะ
ก็จะเป็นพวกฮีโร่นะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรเนี่ย มีตัวแบทแมนด้วย
เดี๋ยวแป๊บวิ ตัวนี้เองหนูชอบนี่
มีแบทแมน มีซูเปอร์แมน มีซูเปอร์แมน มีแบทแมนใช่ไหม
มีเยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้มันน่ารักมากเลยทำไมมัน
อ่ะกินตัวไหน อ่ะกินให้ดู
ตัวไหนก็ได้เลยค่ะ
ชี้บอกจะแกะให้
อืมตัว นี่
ฮีโร่เหรอ
ฮีโร่อะไรไม่รู้ ตัวนี้แม่
อือฮึ
คุณมาโหแก่ๆแบบนี้ แบบนี้ ตัวนี้ โอ้แม่หนูดูแล้ว
มันจะตัวนี้เปล่า
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวที่มันหายตัวได้ตัวนี้สีแดงหรือเปล่า
ตัวนี้ตัววิ
ใช่ปะ
อยู่ก่อน แม่คะมามีมือแบบนี้ด้วยค่ะ
เออมีมือด้วย อ่ะกิน
มีเจ้าคนนี้ เฮ้ยแม่อยู่ก่อนมันมีแบบนี้มาถ่าย
ใช่
มันคือเจ้าตัวนี้เองแม่หนูบอกแล้ว
ค่ะลูก อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
บ๊ายบาย